ก็ชอบล้างจาน
จริงเหรอ
ชอบแบบล้างมือด้วย
ไม่บอกอ่ะโอเค
ไม่ชอบนอน
พี่น้องป.4 สวัสดีครับ
เย้
อย่างที่เคยบอกไปว่าถ้าคลิปทายใจพี่น้องของก๊อกับปอยถึง10,000แชร์ หรือ10,000วิวนะ10,000วิว10,000วิวจะทำคลิปทายใจทั้ง4คน ซึ่งวันนี้วันถ่ายทำเนี่ยยังไม่ได้ตัดอันนั้น ก็มาถ่ายอันนี้แล้วกติกาก็คือว่าเดี๋ยวจะให้ทีมงานของเราเนี่ยบอกโจทย์มา มี2ช้อยให้เลือก A หรือ B อะไรอย่างนี้แล้วก็พอบอกโจทย์เสร็จปุ๊บเขาก็จะนับ1 2 3เราก็จะยกมือ
ตอบ
ปากเหม็นข้าวหน้าเป็ดมาก ถ้าเกิดเลือกช้อย1ก็ให้ยกสีเขียวถ้าช้อย2ก็ให้ยกสีแดง
โอเค เกมนี้เพื่อแค่จะรู้ว่าเป็นพี่น้องกันไหม
ถ้าเกิดได้เกิน10แสดงว่าโอเคเป็นพี่น้องกัน
เอาต้องเหมือนกันทั้ง4คนเลย
เขาเลือกได้9แต่20ไข่เจียวไข่ดาวมึงก็เลือกผิดเลย
ถ้าได้เกิน15แสดงว่าชาติที่แล้วเราเป็นพี่น้องกัน ถ้าได้18ขึ้นไปแสดงว่าชาติหน้าจะเป็นพี่น้องกัน
ไม่แล้วก็คือต้องตรงกัน4คนเลย
ใช่ต้องตรงกัน4คน
โอ้ชิบหายเลย
ถึงจะได้คะแนนใครเข้าใจยกสีเขียวใครไม่เข้าใจยกสีแดง1 2 3โอเค
ไม่ได้ฟัง
ก็ยกเขียวอ่ะกูยกด้วย
เริ่ม
ข้อแรกแกงส้มหรือต้มยำ1 2 3
แกงส้ม
อะไรว่าแกงส้มต้มยำ
เอ้าก็แกงส้มกับต้มยำไง มึงงงอะไร
โอ้ยแยกแกงไม่ออกแกงเหลืองแกงส้มต้มยำกุ้งมันต่างกันยังไง
ไม่ต้องเป็นพี่น้อง ไปเรียนหนังสือ ในมาสเตอร์เชฟที่ชอบดูไม่ต้องแล้วเสียเวลา
รีซอตโต้สึกรู้จักแกงส้มต้มยำแยกไม่ออก
เสียเวลา
พี่ชายกู
อ่ะแล้วถ้าให้เลือกจริงๆถ้าเวลาเยอะจริงเลือกอะไรอ่ะ
แกงเหลืองเลือกแกงเหลือง
ไม่ทันแล้ว
แกงมะพร้าวไหมสมบูรณ์นะ
มันต้องยี่ห้อสมบูรณ์
สมบูรณ์เดียวที่กูรู้คือเด็กสมบูรณ์
เข้าได้ไหม
เข้าได้ ชูตั้งคลิป
เอามาต่อ
อ่ะข้อ1ไม่ได้คะแนน
เย้
ข้อ2มา
หาดใหญ่กับสงขลา
เดี๋ยวหนึ่งคือฝั่งซ้ายฮะ
ถ้ารวมกับคลิปที่แล้วนี่ข้อที่22แล้วเมื่อไหร่จะเข้าใจกติกานี้
สีเขียวหนึ่ง สีแดงสอง
หาดใหญ่กับสงขลา1 2 3
หาดใหญ่เย้
คือต้องอธิบายอย่างนี้น้องๆอาจจะไม่ค่อยเข้าใจหาดใหญ่เนี่ยมันเป็นอำเภอในจังหวัดสงขลา แต่ว่าคนที่อยู่หาดใหญ่เวลาจะไปสิ่งที่เรียกว่าสงขลาเนี่ยมันออกไปไกล
เมื่อก่อนอ่ะหาดใหญ่เป็นแบบ
แหล่งท่องเที่ยว
แต่เดี๋ยวนี้เริ่มซบเซา
แต่ด้วยความที่บ้านเราอยู่หาดใหญ่เลย
เราก็อยาก
ใหญ่
โอเคเข้าหาดใหญ่1คะแนน
ต่อไป สังคมไร้เงินสดหรือสังคมใช้เงินสด หนึ่งสองสาม
ไร้เงินส
สังคมไร้เงินสดเดี๋ยวลองตะโกนเหตุผลพร้อมกันว่าเพราะอะไรหนึ่งสองสาม
ด
ไม่
ไม่
ขี้เกียจกด
โคตรเบื่อ
อยากจะพก
จะต้องเก็บตังค์นี่
ขี้เกียจกด
เงินสด
ไม่ต้องเอา เอายาวอะ
พูดทีละคนจิ๋วก่อน
เพราะว่าไม่ต้องพกเงิน
ปอย
เหมือนกันขี้เกียจแบบว่า
มึงก็ไม่เคยเลยมึงสังคมไร้เงินสดมา10 ปีแล้ว
สังคมไร้เงินสดของปอยอยู่ได้ด้วยกันรู้ไหม
ไง
กูไร้เงินสดเพราะมึงนี่แหละ กูไม่มีตังค์แล้ว
ปอยอ่ะจะไปเชียงรายใช่ไหมแล้วก็ไปกดเงินก่อนเดี๋ยวไปกดเงินไปเชียงราย3 วันจะไปกด500
แล้วหมดตั้งแต่อยู่สุวรรณภูมิ
ไปถึงได้ตังกูอยู่ดีงง
ยังไม่คืนตังค์เจเลยเหมือน
เออใช่ใช่ใช่
เอา
โอ๊ยมึงยังไม่คืนค่าคนตัดกูกัน
เดี๋ยวจัดการได้เดี๋ยวจัดการได้
กูไม่ใช่ไร้เงินสดไร้ความรับผิดชอบ
แล้วหมดตังค์ก็อยู่ไหมอ่ะ
กูว่ามีแต่ว่ากูเองก็ลืมเหมือนกัน
AKA หาอะไรไม่เคยเจอ
เคยจำอะไรสักอย่าง ต้องสวดมนต์อะไรอย่างเงี้ย
อ่ะโอเค
ข้อนี้1 คะแนน ข้อถัดไป
ข้อถัดไปทำงานประจำหรือเป็นฟรีแลนซ์
โหยากเลยเนี่ย
โอ้ยากว่ะ
หนึ่งสองสาม
ฟรีแลนซ์
ทำงานประจำให้กอตอบก่อนบ้าง
ฟรีแลนซ์เพราะว่าก็ฝึกมาเยอะแล้วหลายปีแล้วแล้วก็
เรียกว่าเป็นแบบ brand ambassador ทางด้านฟรีแลนซ์
ทางด้านฟรีแลนซ์คือรู้แล้วว่าต้องทำยังไงถึงจะได้เงินโดยที่แบบว่าเวลาในการทำงานมัน
อ๋อ
ไม่ต้อง fix เท่างานประจำอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอ manage ได้เราจะตื่นกี่โมงก็ได้เลยต้องว่าปะงานประจำ
เพราะว่าทั้งชีวิตทำงานประจำมาตลอดซึ่งเพิ่งได้ลาออกไปเมื่อวันศุกร์ที่แล้ว
ก็คือเมื่อวาน
เมื่อวาน
เย้
จะมาเป็นลูกน้องของ ฟรีแลนซ์
ฟรีแลนซ์
ยังไม่กล้าตอบ เดี๋ยวอีก2 เดือนกูอาจจะได้กลับไปอยู่ที่เดิมก็เลยตอบพนักงานประจำไปก่อน
โอเคปอย
คล้ายๆของก๊อแหละก็คือทำประจำมาแล้วเหมือนจุดแข็งเรามันต้องออกมาทำเองอะได้เรียนรู้จากการใช้ชีวิตร่วมกับคนอื่นมาแล้วมาทำเอง
โอเคอ่ะข้อถัดมา
อยากตอบบ้างตอบพนักงานประจำเพราะว่าน้องไปชอบสังคมที่อยู่เพื่อนที่ออฟฟิศ
เออ ไม่ชอบอยู่กับพี่เลย
ไม่ชอบ ไม่สนิทแล้ว
โอเค
โอเคข้อนี้ไม่ได้คะแน
ไม่ได้คะแน
น
น
ข้อถัดไปข้อที่5
ข้อที่ห้าปวดหัวหรือปวดท้อง
โห
โอ้โห ยากว่ะ
โห
หนึ่งสองสาม
ปวดหัว
อ่ะ
ทำไมเรื่องปวดท้องอ่ะ
ปวดท้องก็กินไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็หาย
ไม่ได้มึงแล้ว
ก็ปวดท้องหิวเหมือน
คือเวลาก็อุจจาระออกมาเป็นน้ำอ่ะแสดงว่านี่คิดเองนะหลักการหมอส่วนตัวก็คืออาหารมันไม่เยอะพอที่จะจับตัวเป็นก้อน
วิธีคิดหาอะไรวะ
เราก็ต้องใส่อินพุตเข้าไป
เพื่อที่จะปั้น
ใส่เพื่อที่จะให้มันยิ่งเยอะไม่งั้นมันจะคุณลำไส้เขาจะแบบเอ้ยเราจะปั้นอะไรอ่ะแล้วเราคั้นน้ำอย่างเดียวออกมันก็ไม่ได้ไงก็ต้องกินเข้าไปเยอะเพราะฉะนั้นเวลาปวดท้องเนี่ยจะกินเยอะเป็นพิเศษโดยที่ไม่มีข้ออ้างอะไรใดๆอ่ะทำไมปวดหัว
ปวดหัวมันนอนก็หาย
ปวดหัว มันทรมานทรมาน
ทรมอย ทรมอย มอยมันพันน่ะ
ทรมานน้อยกว่า
ทรมอยน้อยกว่า ปวดท้องทรมาน
แล้วปวดท้องกับปวดฟันนะ
ปวดฟัน
หุยปวดฟันทอดทรมานนะ
ปวดฟันต้องทร
ปวด
เป็นไรนี่วันนี้
เวลาก็ปวดฟันอ่ะก็อยากจะ แบบว่าหยิบออกมาแล้วก็หนูเป็นอะไรลูก หนูอยากได้อะไรหนูก็บอกสิ อ่ะข้อ5แล้วได้ไปกี่คะแนนทั้งหมด5ข้อ
ได้ไป2คะแนน
เฮ้ย2เอง
มัน4คนมันยาก
ยาก
อ่ะข้อถัดไป
ข้อถัดไป ร้องเพลงหรือฟังเพลง 1 2 3
ร้องเพลง
เป็นพี่น้อง4คนที่ร้องเพลงตรงคีย์ได้ไม่ได้เพราะนะไม่ได้บอกเพราะนะแต่ว่าตรงคีย์ได้ทั้ง
รู้คีย์รู้จังหวะ
ไม่เหมือนป้า
บูลลี่ป้า
วันนั้นโดไปเอาไม้เนี่ยไม้อันที่เราซื้อมาให้เนี่ยก็ร้องไปประมาณ5เพลงแล้วป้าก็วางไม้ว่า ป้าว่าป้าร้องเก่งขึ้นเยอะ แต่ยังช้ากว่าดนตรีเราเพลงจบแล้วยังยืนร้องอยู่เลย
ต่อให้ทีวีที่อยู่บนฟ้าต่อให้สีดาก็ยังเป็นสองต่อให้ไทยสีที่โลกยกย่อง
อ่ะโอเคข้อนี้1คะแน
เย้
นได้3แล้ว
ข้อต่อไป นอนกับกิน
ใครเลือกวะ
1 2 3
นอนทำไมอ่ะทำไมเลือกกิน
นอนไม่หลับเลยให้ปล่อยนอนตอนนี้มันนอนไม่ได้ต้องถึงเวลานอนถึงจะนอนหลับ
อ่ะก็ทำไมเลือกกิน
คอนเซ็ปต์เดิม
เอาคนได้แต่
ต้องปั้นมึงรักลำไส้มึงนะ
นอนเดี๋ยวพอตายไปก็ได้นอนอีกล้านปีแต่ว่าวิที่มึงตายมึงกินอะไรไม่ได้แล้วนะอ่ะข้อนี้ไม่ได้คะแนน
เอาแล้วไม่ถามคนตอบนอนนะ
ก็อยากนอนชอบนอน
นอนไม่เสียแคลอรี่แล้วก็ไม่ได้รับแคลอรี่ด้วย
นอนก็ผอม
นอนก็พออ่ะโอเคข้อถัดไป
ข้อต่อไปเสาร์อาทิตย์จะทำอะไรระหว่างอยู่บ้านพักผ่อนกับออกไปเที่ยว1 2 3
อยู่บ้านพักผ่อน
พี่น้องกันจริงไหม ทุกเสาร์ที่มาไปทำไมมึงไปอ่ะ
ก็มึงอะอยากไป
ทุกคนก็เลยต้องออกไปเที่ยวไง ก็ชอบทั้งคู่แต่ว่าต้องมาว่าแบบถ้าอยู่บ้านนอนดูหนังอะไรอย่างงี้ก็น่าจะสนุกดีแต่ไม่ได้ทำสักที
คือจริงๆอะใจอะอยากตอบอยู่บ้านแต่ว่าทุกครั้งอะ
ทุกเสาร์อาทิตย์
ก็ออกไปตลอดเลยก็รู้สึกว่ากูออกไปเที่ยวแล้วกัน
เออ
ก็เนี่ยยืนยันเลยว่ายิ่งแก่ก็ยิ่งเดินห้างโดยไม่มีจุดประสงค์ไม่ได้ ไม่ได้เลยก็ง่วงมากจิ๋วเคยถ่ายลงพี่น้องป.4 นี่ว่าก็นอนที่ไอคอนสยาม หลับ
หลับจริงเหรอ
เราหลับสนิทเลยแล้ว
นอนเลย
จริงอ่ะ
คือทุกคนก็ไปยืนรอแบบเมื่อไหร่มันจะตื่นสักทีวะก็รอรอ
นอน ไก่ครั้งหนึ่งไปสเวนเซ่นทุกคนก็กินไอติมกูนอน
ใช่ใช่
อ่ะสรุปข้อนี้ไม่ได้คะแน
เออ
น
ข้อต่อไป TWICE กับ Girls' Gen
เนี่ยกูรู้เลยของใคร
อะไรวะ
กูไม่เลือก
หนึ่งสองสาม
ทำไม
Generation มึงเลือกทไว้
กูต้องการให้ได้คะแนน
มึงเต้นอยู่กับกูอยู่เลยตอนเด็กๆกัน
เพื่อนกูเต้นกูก็ไปดู
มึงเรียนชายล้วนไม่เหรอ
ใช่ มันเป็นความสุขของชีวิต
ของกอไม่ต้องถามรู้อยู่แล้วรักมาก
ก็รักทไวมากคือก็รู้สึกว่าทไวเนี่ยเหมือน Girls' Gen สมัยก่อนเป็นแบบ
อ๋อ
Girls' Gen ของยุคนี้ก็เลยอยากรู้ว่าชอบอะไรกัน
ชอบฟังเพลงแต่ว่าไม่ถึงกับขั้นแบบ
เป็นแฟนคลับตัวยงเท่ากอ
เป็นแฟนคลับขนาดนั้น
ตอนนี้ไม่ได้คะแนน
ข้อต่อมา กินขี้กับกินข้าว
ใครเลือกวะ
ไอ้ปอยแก
หนึ่งสอง
กินข้าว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 
กูอยากไม่มีน้องกับมึงแล้ว คำถามนี้กูเลยเลิกกินขี้ตอนกินขี้เพื่อไม่ได้คะแนน
อ่ะ10 ข้อได้กี่
เมื่อยอ่ะ
เมื่อยเลย
คะแนน
ได้3คะแนน
เฮ้ย 3เองเหรอ
เฮ้ย
ความเป็นพี่น้องค่ะ
มาครึ่งหลังเอาจริง
ข้อต่อไปชอบคนผมยาวหรือผมสั้นหนึ่งสองสาม
ผมสั้น
ผม ยาว
เฮ้ยเดี๋ยวอะไรอ่ะ
ผมยาว
ผม
ผมยาวหรือผม
ผมยาว
สั้น
สั้น
หรือสั้น
ผมยาว
ยาวดิ
มึงอะผมยาวแต่มึงอยู่สีแดงเมื่อกี้
แล้วมันใครคิดข้อนี้มาผู้หญิงส่วนใหญ่ก็ชอบคนผมสั้นผู้ชายส่วนใหญ่ก็ชอบคนผมยาวมันเราชอบ
แต่กูชอบผู้หญิงเบอร์
เราชอบ
แล้วกินขี้มึงอ่ะเยอะแค่ไหนเหรอ
เอาจังมันจังมัน
อ่ะข้อนี้ไม่ได้คะแนน ข้อ12
ถ้าเลือกได้จะเป็นน้องคนเล็กหรือพี่คนโตหนึ่งสองสาม
น้องคนเล็ก
น้องคนเล็ก
น้องคนเล็กฝั่งนี้
น้องคนเล็กหนึ่ง
น้องคนเล็กหนึ่ง
อ๋อน้องคนเล็กเลยก็ไม่ตอบ
อ๋อน้องคนเล็กฝั่งนี้ใช่ไหม แล้วผิดไปกันหมดนะ
ไม่เป็นพี่เหรอ
เมื่อกี้พูดเสียงเดียวกันหมดเลยนะ
น้องคนเล็
ยกผิดหมดเลย
เราตอบน้องเล็กทำไมอ่ะ
ก็กูเห็นมึงไม่ได้ อยากเป็นแบบ
สุขสบายใช่ไหม วันวันลาลาอย่างเดียว
อ่ะปอยอ่ะ
ตกลงมึงรู้ยังมึงตอบอะไร
น้องคนเล็กก็อยากลองเป็นน้องคนเล็กดูเฉย
อ๋อ
ก็น้องคนเล็กเพราะว่าก็รู้สึกก็รับบทบาทได้ดีกับ
น้องคนเล็ก
น้อง ก็เวลากับพวกพี่โอมพวกพี่ๆอะไรอย่างงี้ก็เป็นน้องน่าจะสนุกกว่าได้1คะแนน
เอามา
ข้อถัดไป
ข้อ13
เที่ยวทะเลหรือภูเขา หนึ่งสองสาม
ทะเล
เพราะว่า
ปวดหัวเมารถขึ้นภูเขาอ่ะ
อ๋อเออว่ะ
อ่ะก็ทำไมชอบทะเล
มันคลึกครื้นกว่า
มันบรรยากาศแบบ summer อะไรอย่างเงี้ย
เคยมีครั้งหนึ่งปอยไปเชียงรายเนี่ยไปกับดีมแล้วปอยก็ต้องขึ้นเขาไปดอยแม่สลองตอนแรกขึ้นไปมันก็ต้องขึ้นรถที่มันแบบไม่เท่าไหร่แล้วพอต่อที่สองมันก็จะมีแต่ทางชันๆปอยก็เลยไปหน้ารถมีป้า <laughs> แก่ๆนั่งอยู่ผมขอนั่งตรงนี้นะ
แล้วพี่ดีมอ่ะ
อยู่หลังรถ
จริงเหรอไปชิบหาย
แล้วป้าก็โอเคได้ลูก
แล้วป้าไม่ได้กัน อ่ะข้อนี้ได้1คะแนนอุ้ยเราอาจจะ10ข้อเลยก็ได้ข้อถัดไปข้อ14
ต่อไปเกาหลีกับญี่ปุ่นหนึ่งสองสาม
เกาหลี
ก็เกาหลีสีเขียว
เกาหลีอ้าวยกผิด
เกาหลี
เกาหลี
ญี่ปุ่น
เพราะ
ปอยชอบฟังเพลงญี่ปุ่นชอบแบบแนวญี่ปุ่น
น้องใบชอบเครื่องสำอาง น้องใบเลยเลือกเกาหลี
แล้วซูเปอร์จูเนียร์
กูเสียไป10,000มึงว่ากูชอบไม่ได้กูไม่ได้เสียเลยแม่
มึง
ค่าเครื่องบินยังหมื่น
รวมแล้ว10,000ไปวันเดียว
ข้อนี้ไม่ได้คะแนน
ข้อต่อไป เวลากินก๋วยเตี๋ยวกินลูกชิ้นก่อนหรือเก็บไว้กินที่หลังหนึ่งสองสาม
กินก่อน
หลังจริงเหรอทำไมกินก่อนอ่ะฉันค่อยๆกินเส้นหมี่ก่อน
คำถามคือกูกินก่อนหรือน้องพับกินก่อน
แล้วฉันก็กินเส้นหมี่หมด
แล้วมากินเส้นก่อนแต่ว่าจริงๆส่วนใหญ่ก็พร้อมๆกันแหละ
แต่ว่าสุดท้ายก็ต้องเหลือลูกชิ้นเอาไว้
ที่ชอบที่สุด
เก็บไว้
ไม่เขาไม่ได้ถามว่าเส้นหรือลูกชิ้นก่อนถ้าหมายถึงกินลูกชิ้นก่อนตอนแรกหรือตอนสุดท้าย
ก็สุดท้ายไง
ไม่ของบอยมันก็กินลูกชิ้นด้วยแล้วก็กินเส้นด้วยพร้อมกันผมไม่ได้เก็บอันไหนไว้สักอันนึง
ก็กูเก็บหนึ่งอันไว้
มึงไม่เข้าใจโจทย์อ่ะ
น้องใบชอบกินลูกชิ้นกลมมากน้องใบก็จะเก็บลูกชิ้นกลมไว้สุดท้าย
ซึ่งก็คิดว่าอันตราย
เพราะ
เดี๋ยวมันจะไปในปากคนอื่น
อุ้ยไม่กินเหรอ
อะไรอย่างงี้
อ่ะข้อนี้ไม่ได้คะแนน
15 ข้อได้กี่คะแนนแล้ว
ได้5คะแนน
สุดยอดเรารักกันจริงๆ
ข้อถัดไป
ข้อถัดไปซักผ้าหรือล้างจาน
มา
หนึ่งสองสาม
ซัก
ล้างจานจบแล้ว จบแล้วเกมนี้
มึงกูว่ามึงเก็บมาเลี้ยงแล้ว
มึงชั่วไม่หรอมึงแอบมีภารกิจลับคนเดียวไม่หรอนี่
มันก็แค่โยนเข้าเครื่องเข้าเครื่องเข้าเครื่องปิดใส่ใส่รอตากล้างจานเนาะ
ถ้ามึงทำเสียงงี้กูก็ทำเสียงกันได้สักพักมันต้อง เครื่อง กูก็ทำได้
ไม่ชอบรีดผ้า
แต่ไม่ชอบ
โคตรทรมาน
เกลียด
ชีวิตนี้ก็ไม่เคยรีดผ้าสักครั้ง
เพราะอะไรรู้ไหมกูรีด
ไม่ได้รีดนานมากนะมึงด้วยไม่ต้องเงียบเลย
มึงนั่งนิ่งกูก็โดนหลับ
ถ้าเกิดว่าเราอ้วนอ่ะเสื้อเราตึงอ่ะมันก็จะไม่ยับ
ไม่ต้องรีด
ทำไมปอยเลือกล้างจาน
ก็ชอบล้างจาน
จริงเหรอ
ชอบแบบล้างมือด้วย
ไม่บอกอ่ะโอเค
ไม่ชอบนอน
ข้อนี้ไม่ได้คะแนน
ข้อถัดไปอยู่คนเดียวหรืออยู่เป็นกลุ่มหนึ่งสองสาม
อยู่เป็นกลุ่ม
เย้เพราะว่าเราเป็นพี่น้องกัน
ไม่ชอบอยู่คนเดียวเหงา
โดนเลี้ยงมาแบบนี้ไง
ถ้าสมมติมีใครคนใดคนหนึ่งแบบวันนี้ออกจากบ้านวันนั้นไม่เหลือใครอยู่เลยก็นั้นนัดเพื่อนก็ได้ออกไปกับเพื่อนอะไรเงี้ย
แปลกดี
เหมือนกัน
ข้อนี้
ได้คะแนน
ข้อถัดไป
ชานมหรือชาชัก
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
ชานม
มึงไม่รักบ้านเกิดนะ
ชาชักคืออะไรยังไม่รู้
ชักอย่างเงี้ย
ไม่เลยรสชาติอะ
มันเป็นชาข้นๆอ่ะอร่อย
น้องไอเลือกชานมเพราะว่ากินชานมบ่อยกว่าก็เลยเลือกชานม
ใช่แต่จริงๆชอบรสชาติชาของภาคใต้นะ
ทำไมไม่ตอบชาชัก
มันไม่ได้ชอบวิธีการชัก
ทำไมอ่ะ
คุยเรื่องอะไรอยู่นี่
ไม่ต้องชัก
ข้อนี้ไม่ได้คะแนน
ข้อ19แล้ว
เอางี้ดีกว่าก็เซตเป็นพิเศษข้อ19กับข้อ20ข้อละ5ล้านคะแนน
ข้อถัดไป
เวลาอาบน้ำแปรงฟันที่อ่างล้างหน้าหรือแปรงระหว่างอาบน้ำหนึ่งสองสาม
น้องใบชอบที่อ่างเพราะว่าน้องใบรู้สึกว่ามันมีกระจกแล้วมันสะอาดกว่ารู้สึกว่า
ชอบดูตัวเองแปรงฟัน
แล้ว
ดูฟันตัวเอง ใหญ่ไง
ก็ชอบที่อ่างล้างหน้าเพราะว่าถ้าเกิดไปแปรงข้างในตอนอาบน้ำอ่ะมันนานแล้วมันหนาวแล้วก็เลยแปรงให้มันเสร็จตั้งแต่ตัวยังไม่โดนน้ำ
แล้วถ้าสมมุติว่าเป็นการล้างหน้าโดยใช้โฟมล้างหน้า กูสงสัย
เดี๋ยวทวนคำถามก่อนล้างหน้าด้วยโฟมล้างหน้าตรงไหนระหว่างอ่างกับตอนอาบน้ำนะหนึ่งสองสาม
อาบน้ำ
กูว่าแล้ว
ไม่ย้ายไปอยู่ข้างนอกถูสบู่เสร็จสระผมเสร็จ อ้าว ไปไหนอ่ะอ่านไปเอ้าอยู่ตรงนู้น
ไม่
ตัวก็เปียกหมดแล้วแล้วออกไปหยิบก็ไม่ได้
มันมีอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งอะที่แบบสมมติก๊อฟเข้าไปอาบโฟมล้างหน้าอยู่ข้างในห้องน้ำเสร็จปอยเข้าไปอาบโฟมล้างหน้าออกมาอยู่ตรงซิงค์เด็กเข้าไปอาบโฟมล้างหน้าก็เอาเข้าไป อย่างเงี้ยทั้งอาทิตย์อะ
แต่ก็ถ้ามันอยู่ข้างนอกแล้วก็ออกมาไม่ได้ก็จะใช้วิธียืนอยู่นะฮะ ให้น้ำ
ปี้
เอาเนี่ย เอาดิ ไปเลย
อ่ะ
ข้อเมื่อกี้เราถูกปะ
ถูกก็ไปแปดสีฟัน
เราได้5 ล้านคะแนน
ข้อสุดท้ายตีแบดหรือกินปิ้งย่าง
กูเองข้อนี้
1 2 3
ตีแบด มึงเลือกตีแบดเลยกินปิ้งย่างกันเนื้อนาน
มึงได้ยินกูบอกกินปิ้งย่างกันไหมกินปิ้งย่างกันไหมทุกวันเนี่ย
แล้วใครกินปิ้งย่างทุกวันหรอ
กูตีแบดทุกวันนี่
จริงเหรอ
ตกใจเพราะว่าเป็นคนไม่ออกกำลังกาย อ่ะก็ทำไม
พออายุเยอะเนี่ยก็ไม่อยากกินอะไรเยอะๆยัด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 ลงไปก็เลยตีแบด
ยากนะ
โอเคข้อนี้ไม่ได้คะแนน ถ้าไม่นับข้อ19เนี่ยถูกไปกี่ข้อ
6 ข้อ
แสดงว่าวันนี้เต็ม20เราได้ไป5 ล้าน 6 คะแนนแสดงว่าเราได้
โกง
โอเคก็นี่เป็นเกมทายใจของเรานะเอากลับไปเล่นได้แล้วก็ปรับคะแนนข้อท้ายๆให้เป็น5 ล้าน
เพื่อจะได้ชนะ
ใครที่ชอบอะไรก็มาคอมเมนต์ด้วยได้อันไหนที่ทำให้ได้ก็จะทำให้นะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็
กดไลค์
กดแชร์
กด subscribe ตรงนี้นะคะ
แชร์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 
แชร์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  โบย